ต้องรับเสืออย่าง PHZA Castgaming นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมมือถือนะฮะ Cat VS Dog สองนะฮะเอ้ย VS Dog หนึ่งไม่มีภาคสองวันนี้เรามาเล่นกันนะฮะเล่นโคเล่นเราจะใช้โปรแกรมโมบิเซนอ่านนะฮะซึ่งมันมีลายน้ำอยู่แล้วแหละโปรแกรมฟรีก็เนี้ยโอเคนะฮะเรามาเล่นคนเดียวดีกว่านะฮะ
เฮ้ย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 ลืมเหรอ
โอเคฮะก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะฮะจากเอ่อคุณทอยจาก แซด ที พี อะไรวะ
ซี บี จี เอ็ม Channel
เออนั่นแหละฮะก็มาเล่นดีกว่า ขอเป็นแมวมานะฮะคุณทอยตาเขานะฮะ
ขอ ไปกดตรงไหนวะลืมเฮ้ย
กา แมวนี่ตาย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 
อืม
อย่างนี้ก็สวยสิเอก
พี่หมากด
เป็นเกม Flash Player ที่เก่ามากอะตั้งแต่สมัยไหนวะ
สมัยที่ตูอยู่ประมาณอายุสี่ขวบ
แต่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 
โอ๊ย
อย่างนี้ต้องโปรเจกต์ไทยไม่ถึง
เอ้ย
ถอย
มันเลยเว็บโอ้ปฏิทินไปกินโอ้โห
มึงอย่าเพิ่งเล่นมือถือดิ
อะ
อ้าว
อืม อื
โอ้ยเย
ม็
ด
โอ้โหโอ้แบบนี้มันมากเนี่ย double attack
โอ้มึงจะดวงดีไปไหนวะ
double attack
ฮิวดีกว่า
ฮิวอีกวีฮิววีฮิวอ้าวอ้าววกอะไรวะอ้าวตาตัว
มึงอย่า
โอ้โห
ควายมึงอย่ากดปุ่มหยุดอัดนะ
โป๊กโดนไม่แม่นเลยบอมสติ๊กอ้าว
อ้าว
ของแมว
เงี้ยอ้าวโอ้ย
ตัวเหลือฮิวเอาไปเกะ
แย่ใช้ใช้แม่งให้หมด
กินเลือดแป๊บโอ้ยอือ
อ้าวมึงจะเป็นคิริโตะเหรอ
โอ้ยเจ็บฮะอืม
เงี้ยว
ไม่เอาเอาให้
อ้าวอ้าย
โอ้ยชิดคำ
บักห้ามเอาแอบ
โอ้โห
ลอยแล้วรีบปิวละล่องไว้แล้วนะฮะ
เนี่ยที่อะไรน้ำ
รีบเดี๋ยวคลิปมันจะมี
เอ้า
กากโอเคมาต่อ
อ๋อลมแรงลืมดูลมมันมีลมด้วย
ลืมเหรอ
ลืมลืมตดตด
ตา
เฮ้ยลมเริ่มน้อยแล้ว
ตำรวจโปรเจกต์ไทย
โอ้โหโปรเจกต์ไทยแบบแบทแมนเลย ป๊อก โอ้ยลมแรงลมแรงแล้วลมแรง
อย่างนี้ต้อง
โป๊ก
นี่ฮะสามเหลี่ยมมุมฉากฮะต้องปีตาโคลัสหน่อยนะฮะ
โป๊กโอ้ก่อมากนะครับดีครับ
ปีตาโคลัสสูตรอะไรวะลืมอะ
โอ้ย เอ้ยแล้วแม่แกให้รู้ได้ไง
ไม่ได้รู้
อ๋ออ๋อลืมลืมแม่แกอัดคลิปเนี่ย
อย่าแม่อัดดิครับ มึงจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมวะ
เอ้ยลมฝั่งตัวอีกแล้วโอ้ตอกเลย เอาลมมาฝั่งตูลมลมลมไม่กลัวหรอก
อย่าไรกะ
ป๊อกโอ้โหเจ็บ อุ้ย ลมแรง
กาก
โอ้โห
โปรเจกต์ไทย
โอ้โหสไตล์เจ็บ มานี่อะ ไต
แอก
นี่
โดนดอกเดียวนี้ มาให้เต็มหลอดเลยมา
โอ้ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวนะ
โอเคฮะสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย